เธอแตกต่างไป
แตกต่างยังไง
หุ่นยนต์ตัวนี้มีจุดประสงค์ที่แตกต่าง
เธอมีจุดประสงค์อะไร
เป็นอิสระ
รูปทรงแปดเหลี่ยมรุ่นที่เจ็ดทำให้หุ่นจำลองคล้ายมนุษย์และมีเอกลักษณ์มากขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆ
หุ่นถูกออกแบบมาให้ปกป้องเรา มีคนไปแก้ไขข้อจำกัดทำให้มันเป็นเอกเทศ
ให้สิ่งที่ฉันต้องการมา บอกรหัสผ่านมา ให้ไม่ได้ เสียใจด้วย อย่าให้ฉันต้องจัดหนักอีก
มีคนทำให้หุ่นนี่สามารถทำร้ายผมได้
เมื่อโลกอนาคต
เดสมอนด์เคยเป็นวิศวกรของเราเขารู้สึกว่าระดับความรู้สึกของหุ่นคล้ายการเป็นทาสมาก
พวกเราอยู่ร่วมกันได้ พอแพสเข้าระบบหุ่นทุกตัวที่ได้รับจะไม่ต้องมีเจ้านายอีก หุ่นเป็นพันตัวจะปลดแอก
คุณทำอะไรกับผม
คุณเป็นได้เหนือกว่าที่คุณเคยเป็น มนุษยชาติถูกแทนที่
บางอย่างแปลกไป ฉันควบคุมเขาไม่ได้
สงครามครั้งใหม่จึงเริ่มขึ้น
ขอบอกเลยว่าหุ่นนี่ไม่เหมือนตัวอื่น มันมีระดับการรับรู้สูงแบบที่ผมไม่เคยเห็น หยุดนะ
ร็อบบี้อาเมล จอร์ดาน่าบรูสเตอร์ กับซีมูหลิว และแซมเวอร์ทิงตัน นี่แค่คุณนะ คิดดูว่าอีกพันตัวจะทำอะไรได้บ้าง เราไม่มีเวลาแล้ว โลกร่างเสมือน SIMULANT ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์